โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ViewSan นะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมา 1-1 กับ Enzo เม็ดส้มนะครับก็ฮีโร่ที่ผมจะเล่นที่ผมจะนำมา 1-1 กับ Enzo เม็ดส้มเนี่ยก็คือหยานนะครับผม อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่า หยานเนี่ยมัน ถ้าตามใน rank เนี่ยมันแพ้ทาง Enzo ค่อนข้างมากนะครับ ถ้า Enzo มันเกี่ยวโดนเนาะในช่วงต้นเกมในช่วงกลางเกมก็อาจจะเล่นยากนะครับ แต่ในช่วง late game เนี่ยก็พอสู้ได้นะ มาดูกันนะครับว่าถ้าเป็น 1-1 เนี่ย ผมจะพอไหวหรือเปล่านะครับ ก่อนที่เข้าไปดูคลิปเนี่ยผมก็มีกิจกรรมดีๆจากทาง RoV มาแนะนำครับ ก็เป็นกิจกรรม 44 นี่มัน Festival นะครับ ก็เปิดให้เล่น skin ฟรีนะ100 skin เลยนะครับ ถึงระดับ Mythical เลยนะ ก็ถือว่า RoV เปิดให้เล่นเยอะมากนะผมเอฟเฟกต์อย่างสวยนะ แล้วก็มีแจก skin นะครับ แล้วก็มี แจก rune ด้วยนะ rune เนี่ยผมบอกเลยสำคัญมากนะครับ ก็อย่าลืมไป login กันด้วยนะครับ ตั้งแต่วันที่4 ถึง 7 เมษายนนี้ครับ อย่าลืมไป login นะครับผม
Welcome to Arena of Valor.
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับ spell ที่ผมใช้ในเกมนี้เนี่ยก็จะเป็น Weak นะครับผม ส่วนเขาเนี่ยก็จะเป็น Execute เนาะ
In 3 seconds.
ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าในโหมด 1-1 เนี่ยมันไม่เหมือนในโหมด rank หรือโหมด 5-5 ก็ตรงที่ไม่มีพลังแฝงนะครับผม ก็มาดูกันนะว่าผมจะไหวหรือเปล่านะครับสำหรับ Enzo เนาะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกระดับต้นๆในการแก้ทางหยาดนะครับผม ในช่วงต้นเกมเนี่ยเราก็อาจจะสู้เขายากนิดนึงเนาะ เป็นไปได้เราอย่าไปสู้กับเขานะครับ ต้อง เคลียร์ creep ก่อนนะหาเงินกันนะ อย่าไปหาสู้เยอะนะครับ ตัวเราแพ้ต้นอยู่แล้วนะ
落ち着いて動きを見ろ。一緒に戦おう。一緒に考えよう。大丈夫だ。落ち着いて動きを見ろ。
แล้วจังหวะนี้ว่าไงนะครับ เขาเกี่ยวผมเนาะ ผมต้อง ulti ออกนะ ผมเสียเลือดไปเยอะมากเลยนะครับ damage เขาแรงกว่าผมนะ เพราะว่าถ้า Enzo เขาเกี่ยวเนี่ยเขาจะลด damage ลงด้วยนะครับ damage ผมก็อาจจะเบาลงนะครับ ต้องพึ่งของในเกมนี้ ไม่มีของเนี่ยเราตีไม่เข้าเลยนะครับ อารมณ์เหมือนเราไปตี ตัวแท้งที่มี skill ลด damage นะครับ อารมณ์เหมือนโตโร่ patch เก่าอะนะ โอเค ค่อยๆฟาร์มไปก่อนดีกว่านะครับ
どんな形にもなれる。決して流れは止まらない。
เดี๋ยวผมจะลองสู้กับเขาดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่าเนาะ ดูดิแค่เขาเกี่ยวผมนี่แบบ damage ผมแทบไม่เข้าเลยนะแล้วแบบดูทุกคนดูดิคือแบบเขาแบบจู๊ผมเยอะมากอะแบบเลือดผมหายไป ครึ่งหลอดเลยนะ คือแบบ skill ผมถ้าผมจะทุบเนี่ยเขาก็หลบได้นะครับ ถือว่าสมกับเป็นเม็ดส้มนะหลบได้โหดมากนะครับผม ใจเย็นครับพี่ชายผมยังไม่12ครับพี่ชาย อุ้ยแล้วผมโดนเกี่ยวอย่างนี้ผมไม่รอดนะโอ้โหผมหนีไม่ได้วะชิบหายแล้ว โดน XQ ตายนะครับผม ก็ตึงจริงนะครับคนนี้ โอเคเกิดมาเคลียร์คลิปนะตอนนี้ก็12แล้วนะครับ ได้โอมิอามาจังหวะนี้ว่าไงแล้วเขาเกี่ยวผมนะครับ ทุบโอเคกดวีคไปนะเขาโยนผมอีกแล้ว ตีไม่เข้าเลยว่ะทุกคนโอ้โหอันตีไม่โดนอีกนะกดวีคไว้โอ้โห damage เขาแรงจังอ่ะผมทุบผมตีไม่เข้าเลยโอ้โหทุกคนดูดิคือแบบ คือเขาแบบช่ำมากเลยนะ แบบผม damage ไม่เข้าเลยอะอะไรอะ งงนะงงนะทุบปุ๊บ ulti โอเคช็อตนี้อาจจะพอเห็นภาพอยู่ผมได้เปิดเขาครึ่งหลอดก่อนนะครับทุบโอ้โหแล้วเขาหลบทุบผมชิบหายละแล้วจังหวะนี้เขาซอยผมโอ้โหทำไม ขอไว้เถอะขอไว้เถอะโอ้โห คือ damage เขามันแรงมากนะครับคือแต่เมื่อกี้ก็เกือบไหวแล้วนะ หรือตัวผมอาจจะบางไปนะครับ เขาเกี่ยวผมนี่คือแบบผมกลัวมากเลยนะต้อง พยายามถอยออกมาก่อนนะครับ ไม่งั้นเราอาจจะแห้งได้นะโอเคโอ้โหเขาหลบ ulti ผมอีกชิบหายละกดวิ่งไป เกี่ยวท่านตีผมหมดแล้วนะจังหวะนี้เป็นไปได้ผมไม่อยากสู้เลยนะโอ้โห ผมหนีไม่รอดจริงว่ะ โอเคผมลองมาดักพุ่มเล่นดูนะครับโอเคอันนี้เราหลบโซ่เขาได้นะ นี่พอเห็นภาพอยู่นะครับตีตีแล้วผมได้เลือดได้นะอันนี้คือผมชิงความได้เปรียบสุดๆเลยนะครับตอนนี้ทุบโอเค โอเคเอาแผลทุบโอเคตี ตีหนึ่งทีตีหนึ่งทีโอเคสวยครับ โอเคผมเริ่ม กะจังหวะได้แล้วนะครับก็อาจจะต้องรอเขาชิ่ง ulti ก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าผมไม่รอเขาชิ่ง ulti เนี่ยเขาอาจจะใช้ ulti เนี่ยในการหลบทุบผมนะ โอเคครับดักพุ่มเดิมนะพุ่มแล้วเหมาะ ออกก่อนออกก่อนโอเคเขาทุ่มผมละ ทุบโอเคอันนี้ผมทุบโดนเนี่ยนะครับ เกี่ยวคลิปนะ ulti ทุบโอเค2เกี่ยวตีโอเคเขาเสียเกิดนะครับทุบเอาล่ะนะหลอกผมไปล็อกทำไมตรงนั้นอ่ะเฮ้ยเกมฮัลโหลเกม ทุกคนเห็นมันป้านะหลอกผมเมื่อกี้ป่ะคือมันไปทุบลมทำไมอ่ะมันไม่ทุบ Enzo เหรอ ฮานะ ทุบอันนี้เรามีวิกนะครับอันนี้ผมกล้าเล่นเพราะเรามีวิกนะ โหทุบไม่โดนว่ะต้องตีธรรมดาไปก่อนนะครับเรามีโอมิอาร์เนี่ยนะแล้วเขาเสียเคียวโอ้โห เกือบตายนะครับขนลุกเลยนะเมื่อกี้นึกว่าจะตายแล้วนะครับ หากใครกำลังมองหา ID RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมขอแนะนำเพจนี้นะครับแอดมินต้น TP7
เมโลท็อปอัพเพจบริการรับเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง สะดวกคุ้มปลอดภัยใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้น แถมเกมอื่นก็ยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้มไม่แพ้กัน สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Mello Topup และแอด LINE Mello Topup @LINE Mello Topup มีแอดนำหน้าด้วยนะ
พุ่มตามสูตรนะครับชิงความได้เปรียบเนาะโอเค ulti ในพุ่มนะ โอเคอันนี้เขาเกี่ยว creep นะครับตอนเขาเกี่ยว creep นี่แหละเราต้องรีบเล่นนะครับเพราะว่า เราจะไม่โดนลด damage เนาะถ้าเราไม่โดนเกี่ยวนะครับผมโอเคสวยช็อตนี้ถือว่าผมเปิดได้สวยนะผมดักได้สวยนะครับ ก็เก็บสกอร์มาได้แบบดีนะครับ โอเครักษาระยะโอเคกด ulti อุ้ย สองออกมาก่อนนะครับ เราอาจจะเข้าไปเล่นในระยะ ทุ่มเขาไม่ค่อยได้นะ โอเคต้องเน้น2นะครับจังหวะนี้ผมไม่อยากให้เขาทุ่มเลยนะ ทุบโอเคโดนอยู่นะครับกดวิกไป2ตีโอเคสวย เริ่มไหวแล้วนะครับตอนนี้หยานก็เข้าสู่ช่วง late นะครับก็อาจจะอานุภาพโหดขึ้นนะ โอเคเกี่ยว ทุบ2โอเคเราโดนทุ่มนะครับโอเค อุ้ยผมโดนทุ่มเลยอุ้ยจะตายเว้ยจะตายเว้ยทุบโอ้โหชิบหายแล้วแล้วเขาเอา EQ มาผมลืมเลยว่าเขา EQ มานะเมื่อกี้คือระเบิดคาหน้าแล้วนะครับ เกือบไหวนะเมื่อกี้ โอเค อันนี้คือต่างคนต่าง แลกหมัดกันนะโหผมทุบไม่โดนว่ะโอเคมีวีกดดิมิเชอร์ไหม โอเคครับต้องขายของก่อนนะออกเป็นเกินครับกันไว้ก่อนนะ ทุบตีตีธรรมดาตีธรรมดาผมไม่เหลือแล้วผมต้องตีธรรมดาสู้นะชิบหายแล้วเกิดผมแตกนะ สไลด์ไปโอเคเก็บเลือดได้ โอเคเขาก็เสียเกิดเหมือนกันนะครับ จังหวะนี้ว่ายังไง โอเคผมถอยก่อนดีกว่า ใจเย็นนะครับเราต้องใจเย็นไว้ก่อนนะผม ยังไม่อยากแพ้นะครับผมต้องค่อยๆเล่นนะครับผม ulti รอไปเลยนะครับ เขาจะได้ไม่คิดว่าเราเปิด ulti เนาะโอเคชิง creep นะโอเคผมลบโซ่ได้นะโอเค ulti โดนครับอย่างนี้ถือว่าสวยอยู่ ตีเราเปิดชิงครึ่งหลอดนะครับโอเคต้องสับของเล่นนะ โอเคกดล็อกชิวนะครับอันนี้ผมเดินในป้อมเลยนะสวย พอกดล็อกชิวเนี่ยก็ได้เกาะเด้งเยอะนะครับ เราเข้าไปเล่นในป้อมเขาได้แบบไม่ต้องกลัวเลยนะ นี่เขาเกี่ยวผมได้นะครับเดี๋ยวรอโซ่เขาหมดก่อนโอเคโซ่เขาหมดแล้วนะโห ulti ไม่ถึงวะ ทุบโอเคทุบโดนอยู่สับของนะครับ ต้องเชิงใส่กันนะโหแล้วเขาสับแข็งนะครับโอเค ulti ตันเขา แล้วเขาออกหมัดมาว่ะจังหวะนี้เขาดูดเลือดยับยับนะครับ เฮ้ยแล้วเขา EQ ว่าวนะ damage เมื่อกี้ผมกด2ครับเลยลด damage เนาะ เชี่ยแล้วเขาเกี่ยวผมว่ะ อุ้ยชิบหายแล้วโดนทุ่มนะครับ ไม่ไหวว่ะจังหวะนี้ผมต้องทำไงครับผมต้องกลับไปตั้งหลักก่อนนะครับขออนุญาตกลับไปฮิวนะ เกมนี้คือถ้า7ตัวก็คือชนะนะครับผม ก็ จะสู้ให้ถึงที่สุดนะ เกมนี้ผมเปิดก่อน ที2 เขากดแข็งนะครับทุบโอเคได้ทุบพอดีนะแล้วเขาสับเป็นล็อกชิลนะครับ โอเคกดดีเมเชอร์ไปอันนี้คือเลือดเขาลดเยอะกว่าผมนะครับชิงตีก่อนเลยนะโอเคถือว่าสวยนะครับ ก็มาถึงตัวตัดสินแล้วนะ ก็ ถ้าตัวนี้ใครชนะไปเนี่ยก็ถือว่าชนะเกมนี้ไปเลยนะครับผม ก็มาดูกันนะว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ผมก็เล่นสูตรเดิมนะชิง อยู่ในพุ่มนะโอเคอันติถึงอยู่นะ โอเคสวยอันนี้ผมเปิดเขาก่อนนะครับเลือดเขาลดไปเยอะมากเลยนะโอเคสับของกันไว้ก่อนนะครับโอเคสวย สำหรับเกมนี้นะก็ชนะไปนะครับเชื่อแต่ต้นเกมตึงจริงนะครับผมแทบสู้เขาไม่ได้นะครับโหเขาออก full damage เลยนะครับเมื่อกี้นะก็ไม่ ถ้าก็ไม่แปลกใจเนาะ damage ผมก็แรงเหมือนกันนะครับทั้งแรงทั้งถึกเนาะก็อาจจะชนะตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเท่านี้แหละครับก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ViewSan ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ